ครับพี่น้องสื่อมวลชนและพี่น้องประชาชนทุกท่านที่รักนะครับ วันนี้มีประเด็นสำคัญที่มีการหารือในครม.วันนี้ก็ได้แก่ในเรื่องแรกคือการจัดตั้งกองทุน เพื่อช่วยเหลือเพื่อปรับตัวของภาคการผลิตและภาคบริการที่ได้รับผลกระทบจากการเปิดเสรีทางการค้า ทั้งนี้ก็เพื่อช่วยพี่น้องผู้ประกอบการทั้งในภาคเกษตรอุตสาหกรรมและภาคบริการ ให้เกิดศักยภาพทางการแข่งขันและก็ปรับตัวเพื่อใช้ประโยชน์จากการเปิดเสรีทางการค้าต่อไปนะครับ นอกจากนั้นแล้วครม.ก็มี อนุมัติในหลักการให้ยกเว้นภาษีมูลค่าเพิ่มสำหรับผู้ประกอบการ Data Center ในประเทศไทย การยกเว้นภาษีมูลค่าเพิ่มแก่ผู้ประกอบการที่ให้บริการพื้นที่ของเซิร์ฟเวอร์ และอุปกรณ์ที่เกี่ยวข้องเพื่อในการจัดเก็บประมวลผล เชื่อมต่อข้อมูลทางอิเล็กทรอนิกส์ผ่านทางเครือข่ายอินเทอร์เน็ต และการให้บริการสำรองข้อมูลเพื่อป้องกันเหตุขัดข้องอันทำให้ข้อมูลเกิดความเสียหาย การให้บริการเชื่อมต่อเครือข่ายกับผู้ใช้ให้บริการอินเทอร์เน็ตและผู้ให้บริการคลาวด์ ตลอดจนให้บริการบริหารจัดการระบบและรักษาความปลอดภัยทางสารสนเทศทั้งนี้คือเพื่อให้ตอบสนองการสนับสนุนให้ไทยเป็นศูนย์กลางดิจิทัลของภูมิภาคในอนาคตนะครับ อีกเรื่องหนึ่งที่เป็นผลงานสำคัญของรัฐบาลก็คือการพัฒนาพื้นที่ อี อี ซี ซึ่งรัฐบาลก็ได้วางรากฐานอย่างต่อเนื่องตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด นะครับทั้งเรื่องการจัดสร้างโครงสร้างพื้นฐานสาธารณูปโภค ระบบโครงข่ายคมนาคมไร้รอยต่อทั้งถนนรางทางน้ำทางอากาศหลายอย่างก็อยู่ในระหว่างการดำเนินการนะครับ ถึงแม้ว่าจะมีปัญหาอุปสรรคอยู่บ้างก็ดำเนินการต้องหาวิธีการดำเนินการที่เหมาะสมนะครับเป็นไปตามกฎหมายทุกประการนะครับเพื่อยกระดับระบบการขนส่งและโลจิสติกส์เพื่อรองรับเมืองใหม่อัจฉริยะอุตสาหกรรมอัจฉริยะพลังงานสะอาดวันนี้ครม.ก็ได้เห็นชอบแผนปฏิบัติการโครงสร้างพื้นฐานและสาธารณูปโภครวมทั้งมาตรการส่งเสริมและเทคโนโลยีเพื่อยกระดับโครงข่ายคมนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ถึง สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบ ทั้งหมดอีกเจ็ดสิบเจ็ดรวมเจ็ดสิบเจ็ดโครงการนะครับวงเงิน สามจุดสาม แสนล้านบาท ผมเองนะครับในฐานะรัฐบาลก็เชื่อมั่นว่าในอนาคตใกล้นี้ อี อี ซี ก็จะกลายเป็นศูนย์กลางสำคัญทางเศรษฐกิจและเทคโนโลยีทั้งของไทยและของภูมิภาคอาเซียนในอนาคตนะครับเพื่อเป็นความภาคภูมิใจของชาวไทยทุกคนด้วย เรื่องสุดท้ายก็เรื่องคาร์ซีทนะครับสำหรับผู้โดยสารรถยนต์ที่มีเด็กอายุไม่เกินหกขวบส่วนใหญ่นั้นคาร์ซีทวันนี้มาจากต่างประเทศ และมีราคาสูงเพื่อจะลดภาระของประชาชนในส่วนนี้ครม.ก็เห็นชอบ ให้ยกเว้นอากร สำหรับคาร์ซีทที่นำเข้าจากต่างประเทศ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ให้มีผลถัดจากวันที่ประกาศใช้ในราชกิจจานุเบกษาจนถึงสิ้นปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ เรื่องอื่นมีรายละเอียดอีกหลายอย่างด้วยกันก็เดี๋ยวทางสำนักงานโฆษกคงจะรวบรวมแถลงชี้แจงนะครับเพื่อทราบแล้วก็เรื่องที่พิจารณาอื่นๆอีกหลายเรื่องด้วยกันนะครับขอบคุณนะฮะ